มาที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ย นะครับนาชุมชนตำบลบ้านคานะครับ ซึ่งจัดตั้งนาขึ้นเมื่อปี 2558 นะครับ ก็มีสมาชิกเริ่มต้นตอนนั้นตามนโยบายของกรมก็คือ 20 คนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาคุยกับท่านประธานนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น 2 คนแล้วนะครับ ท่านประธานเปลี่ยน 2 คนแล้ว เราเปลี่ยนตามวาระกันนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะประธานก็คือคุณระดมแสนชมพู
ครับสวัสดีครับ
ครับ นะครับ มาแนะนำทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ ว่าศูนย์เราอยู่ที่ไหน นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับ ศูนย์ของเราศดปชเราตั้งอยู่ที่ 23 หมู่ 10 นะครับที่ตำบลบ้านคานะฮะกิจกรรมหลักเราก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับรวมถึงปุ๋ยสั่งตัดน้ำหมักอะไรต่างๆนะครับสารชีวพันธุ์ไอ้ตรงนี้เราจะทำควบคู่ไปกับ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
นะครับควบคู่ไปด้วยเพราะเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่มาช่วยเหลือเรา ไม่ว่าเป็นพัฒนาที่ดินไม่ว่าจะเป็นอบต.บ้านคาหรือ กลุ่มส่งเสริมของเกษตรบ้านคาเราครับ
ครับ ซึ่งกิจกรรมส่วนมากเราก็คือเน้นหนักเรื่องการทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยสั่งตัดหรือปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ เราก็ทดลองให้เกษตรกรได้นำไปใช้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทดลองนำไปใช้แล้วก็มีการขยายต่อ ซึ่งทำตามนโยบายกันอยู่ทุกปี ซึ่งอาคารเรามีอาคาร ที่ตั้งเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่มีการอุทิศที่ให้นะครับ ในการตั้งอาคารของศูนย์จัดการดินปุ๋ยงบประมาณเริ่มแรกมาจากไหนครับเนี่ยตอนแรก
ครั้งแรกมาจากรู้สึกเราได้งบประมาณสนับสนุนจากอบต.นะอยู่มานิดหน่อยนะครับเพื่อมาทำปุ๋ยหมักแล้วเราก็ได้ขายไปขายปุ๋ยหมักไปตอนนั้นรู้สึกเราจะเก็บเงินได้ประมาณสัก50,000
ครับ
บาทนะฮะแล้วมาสร้างอาคารตัวกลางตัวนี้ฮะตัวที่เห็นนี่นะครับ
อ่า
นะครับตัวนี้คือแรกเริ่มที่เราได้ทุนมาครับ
อ่า อ่าครับ แล้วขยายต่อเติมเป็นยังไงครับ
พอดีชุดนั้นเราได้รู้สึกจะได้เป็นงบของภัยแล้ง
ครับโครงการนะครับ101
เนาะ ใช่ใช่มาแล้วก็เราก็ได้งบประมาณมาประมาณ 3-4 แสนบาท
อืม
นะครับเรามาต่อด้านข้างที่เห็นนี้
อ่า
รวมถึงศูนย์ของศูนย์ปราบศัตรูพืชเราตรงนั้น
อ่าครับ
นะครับได้มารวมกัน
อ่าครับ นะไอ้3-4 แสนเนี่ยผมขอขยายความนิดหนึ่งคือเราขออนุมัติปุ๋ยมานะครับ แล้วเราก็มาผลิตกันร่วมกันทำแล้วก็เอาปุ๋ยเนี่ยครับขายนาจำหน่ายให้กับสมาชิกนะครับ ก็ตอนนั้นเราขายกันยังไงครับขาย
ตอนนั้นเราขายลักษณะขายที่พยายามชักชวนให้เกษตรกรตรงนี้หันมาใช้ ปุ๋ยหมัก จากมูลสัตว์ตรงนี้แล้วตอนนั้นรู้สึกจะขายอยู่ประมาณตันละ 1,500 1,500ไม่ถึง
อ่าครับ
2,000 บาทนะครับครับอยู่ประมาณนั้น
อ่าครับ อ่า ก็ได้เงินมาแล้วก็เลยมาต่อเติมนะครับเรามีกรรมการศูนย์อะไรกันเรียบร้อยไหมครับเนี่ย
ครับมีนะเราตั้งมาตอนแรกก็ยังขลุกขลักอยู่จนปัจจุบันก็เจ้าหน้าที่ทำให้เราจนเข้าระบบ
อืม
นะฮะมีกรรมการ เกือบทุกฝ่าย
อืม
นะครับ มีทั้งฝ่ายจัดการฝ่ายการจัดเกี่ยวกับ สูตรปุ๋ยพวก กลุ่มของชุดที่เกี่ยวกับตรวจดินอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะครบ
อ่า
ในข้อกำหนดของกรมวิชาการนะครับ
อ๋อครับครับโอเคนะครับณปัจจุบันเราคิดกันกี่คนครับเนี่ย
ผมจำตัวเลขตัวนี้ไม่แน่นอนรู้สึกจะประมาณ30 กว่ามั้งฮะ
อ่า
30-40 คนประมาณนี้ในระบบนะครับหรือ35
ครับ
คนในระบบแล้วก็ที่ทางนอกยังไม่เข้าระบบอีกก็หลายท่านพอสมควร
อืมอืม
นะเพราะของเราไปโยงใยเชื่อมโยงกับ
ครับ
กลุ่มของแปลงใหญ่สับปะรด
อ๋อครับครับ
นะครับจะไปเชื่อมโยงตรงนั้นครับ
ครับครับแล้วเรามีการตรวจวิเคราะห์ดินอะไรไหมครับเนี่ย
ตรงนี้เรามีการตรวจวิเคราะห์ดินอยู่ตลอดเพราะเราเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของเกษตรบ้านคาแล้วก็จะ จับมือกับพัฒนาที่ดินนะครับแต่ละครั้งเราจะมีการ เอารถโมบายของเขามาตรวจเช็คดินกันเลยนะฮะ
อืมอืมอืม
รวมถึงค่าวิเคราะห์ดินจากเครื่องมือ ของทางจังหวัดหรือเกษตรจังหวัดที่แจกเรามา
อืมอืม
ตรงนั้นเราจะส่งสมาชิกบางส่วนนะฮะ 2-3 ท่านไปอบรมตรงนี้ นะฮะแล้วก็นำดินมาตรวจนะตามเครื่องมือของ ค่าวิเคราะห์ดินของกรมส่งเสริมที่ให้เรามานะครับเราจะทำกันอยู่ทุกปีครับตรงนี้ครับ
อืมอืม แล้วค่าวิเคราะห์ดินล่ะครับมีการทำกันยังไงบ้างครับ
อ๋อปุ๋ยตามข้อค่าวิเคราะห์ดินนี่ตรงนี้เราก็จะทำลักษณะที่เราได้ปุ๋ยมานะฮะจากจังหวัดบ้างหรือทุนเราพอมีซื้อกันบ้างนะตรงนี้เราก็จะทำ ปุ๋ยตามความต้องการของเกษตรกรส่วนใหญ่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ปลูกสับปะรด